ท่สำการเดือนมิถุนายนพุทธศักราชหลับต่อนี้ไปอาจจะมาอาทิตย์มาภาคจีนนำพระ่องสดเรื่องได้กดข้องกรรมมาแสดงกับบรรดาท่านผูน้ต้าบริสัทธ์ต,ตอนนี้ก็เพคือ,อว,ว,ว่ามีบรรดาประชาชนหลายสงสัยกดข้องคมกันมากโดยมักจะมีบุคคลหลายมาถามว่าชาตินี้ไม่ทำความชั่วอะไร ทำแต่ความดีทุกอย่างคุณก็ทำกรรมก็สร้างมาด้วยว่าคุณก็ผลก็ทำแล้วทำมาถึงศนาก็สร้างแล้วการปฏิบัติตามแระทำกรรมสั่งสอนก็องสมเด็จเทศนวกวนโรมัลจายสันดาวธรรมาสัรพมเทศนาตุธรรมก็ทำแล้วทุกอย่างได้ของความดีที่องสมเด็จเทินาสีทรงสรรเสริญแต่ถ้กลับมาถูกกรรมชั่วสนองให้มีความทุกข์ อย่างนี้ก็เป็นปัจจัเคยเกิดความสงสัยแต่การทําบุญในศาสนาก็องค์สมเด็จเรด็จอาจรไตรบรมสศาสนาไม่มีผลแต่เ็จจะเพื่อความสงสัยของบรรดาท่านผู้ศึกาสนิกชนเจ้าขอนำเอาสูตรที่องค์สมเด็จเสดสจมมาสมุภุเจ้าสุนทรไว้มาให้บรรดาท่านุทธบริษทรัทได้สดับสมหวัหลักในวันนี้ หรือว่าตอนนี้จะขอนำอาเรื่องของคนสามคนที่มีการตามฝนน้องเป็นการตรวจเชก่ชคนมาเสนอเดบันดาทังทธบริษักท้ายความตามพระบาลีมีว่าในองค์สัมฤทธ้์สมายสมบูรณเจ้าองค์พระเดชรพระทรับอยู่ในใระเกตวันมหาวิหารเปงนระารัษคนสามคน จึงดได้แสดงพระธรรมเทศนานี้ความว่าอันตริเทนะสมุทธรรมเทเป็นต้นตอนนี้ว่านเมื่ององค์สมเด็จสมมาสม,าสมพุทธเจ้าทรงเสด็จปรทับยับยั้งสมเด็นิจยาบทเรากดวาอยู่ในพระเชตวันมาหาวิหารมันดาวิสุหลายรูปด้วยกัน มาเพื่อจะต้องการใต้สององค์ด็จพระสงฆมาสระพุทธเจ้าท่านเลยเข้าไปสู่บ้านตำบลหนึ่งเพื่อจะดินักบาทอันนี้เป็นปกติบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเพราะว่าบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายาลย่อมมีชีวิตเกี่ยวกับชาวบ้านใจผู้เลี้ยงเมื่อชาวบ้านรับบาทเขา,าไปส่ทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็มีมน์ให้นั่งฉันที่สำหรับเป็นที่ฉัน เราควรจาจัดสถานที่ไว้ตามทุกคนมาถวายข้าวยาโคและของเที่ยวสำหรับยาโคนี่ทา่านแปลว่าเขาต้มของเที่ยวก็คงจะได้เป็นข,ข้าเบื้องต้นเมื่อราเวลาบรรดาบัตินั่งฟังทรรกันแล้วก็อย่างนั้นเมาถวเวลาถวายแล้วมาถวายขอท่านแล้วก็เ,เวลาที่พะฉันให้เฟังธรรม ในสมานนั้นเองปรากว่าเกลือไปลุกขึ้นจากเตาของหญิงคนหนึ่งสำหรับผู้หญิงคนนั้นจนผู้หงข้าและพลุกจับข้าวรู้ปากประจีกันนะท่านบอกแกงและกับมือที่เตาไฟไฟไมนเลยลุกติดขึ้นชายคาเสว็ญยาเ่งปีนขึ้นจากชายคานั้น สันอัจะเห็นยานี่ตร์ทำกลมกลมทันได้ยาสฉัรองจจมองข้ามหมแกงพูกเปลวไฟหาลมพัดมาเลยจะหลงยากจนั่ง็กลึมขึ้นไปบริัุทในขณะนั้นเองเกลาต้วมีตาตัวหนึ่งมีมนบินมาในอากาศเจ้าเขวิญยานั้นกมันก่สอดชอบบริจาคกว่าแล้วคอบินไม่หมายความว่าเวลาที่ตาบินมา เส้ยญาจะลอยขึ้นไปอายุการตั้นั้นก็บินมา็ดีคอสะเทาบเฉนเส้นญานั้นคดีเป็นอันว่าเสยนญานั้นก็ติดคอก็เปิดใจไม่ผนใจไม่ตัวเป็นอันว่ากาตัวนั้นที่ความรอนไม่ไหวก็ตกกลางบ้านบินต่อไปไม่ได้เป็นอันว่าตงตายกัน นกรรมอันนี้ไม่มีใครเขาทำให้ใจลุกติดขึ้นมาจากสียใจตายคาเวาียนยากถูกไปไม่ลมพัดลอยขึ้นไปกาบินมาขอของเขาก็ดีใจก็ไม่ตกลงมาตายมันดาริสุดนั้นหลายเหล่านั้นเห็นเสร็จน,นั้นเป็นทด่ทิ่ว่านี่เป็นเรื่องต่อและเจนทำหนั้าท้ออันนี้คือไม่เอื้อ ให้คุยกันว่าท่านอะไรจงดูอา,าการแปลกๆที่เกิดขึ้นกับตามีตามธรรมดาพาเขาวิ่งมันอากาศบินบรนยากาศเฉยๆแกเสเวียนม่ถูกไฟลุกมันลอยขึ้นไปบริสุทธิเสวียวนไม่มีชีวิตจิตใจความเร็วของาของาคอต้นแขนเสวด็เข้าไว้แล้วก็ตกมาตาเยเหตุนี้เป็่อนๆเพื่อนกันเราไม่สามารถจะเรียกรกันได้ คนใด้เห็นในช่วงไตรเวรเมืสาสันดาสามมาสามกุฎจ้าแล้วก็คงไม่มีใครสามารถจะรู้ปของสามีได้ยินด้วยซ้ำก็ต่อไปว่าพวกเราเมื่อไปเข้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะต้องทุ่นทำเรื่องนี้เมื่อสรรพตาหางจุดโลทนาจะชมบ้านแล้วก็พากันลาชมบ้านไปในตอนหนึ่งเขากล่าวว่า เมื่อพี่เาอีกพวกหนึ่งเดินสายเรือไปเพื่อต้องการจะไ้าเองฉันจะตสอสมาสัขพุทธได้าวเหมือนกันในสมัยนั่นนนนเรือได้หยุดนิ่งเฉยในคลองมหาสมุทรขณะที่เรือวิ่งไปวิ่งไปแล้วมันจะหยุดถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องดูว่าน้ำมันมันหมดหรือเปล่าน้ำมันเชื่องหมดไหมน้ำมันไส้ตะเขือทเลหมดหรือไม่แล้วเป็นเรื่องอะไร แต่ว่าสมัยนั้นเป็นสมัยเรียบใบลมก็มีใบก็แางแต่ว,ว่าเรืออยปันดาพ่วนหนั้งหลายชายเริ่งที่วราทำสมับคนคอยอยากาเงิมีจอะมนีนเรือยๆนี่สมัยนั้นเขาคิดกันแบบนั้นถ้าอะไรมันไม่ดีจดขึ้นเป็นเอิจิตัยแค่แสดงว่าคนคอยอยาการเงิมีเอะเกิดขึ้นต่าคนต่างทำเป็นสลับแยกกัน ทุกคนทุกคนจัะฉลาดฉลาดไม่เป็นฉลาดกินไทยเมื่อทุกคนจะฉลาดพัญญาท่านนเรียตั้งอยู่ในตัวผมไม่วแสดงว่าเป็นหญิงสาวเรอมีพัญญาสาวำนางน่ารักเป็นเด็กสาวรุ่นรุ่นเมื่อถึงจะมาฉลาดถึงจะนางไหมตอนนางจะฉลาดแล้ว พอรั็พากันว่าจเจงาแจกฉลากอีกให้ความอาสลากมาแจกอ,อีกแล้วจึงแจกทั้งหมสามครั้งเจ้าสลากก็ถึงกับนางไม่คนเดียวทั้งสามครั้งเพรฉะนั้นว่าท่าคงจะเสี่ยงใคขกินไม่กับสลากว่าคนไหนเป็นใจและจิในใจเขาสลากนี้ก็ถึงจะบอกคนนั้นแล้วก็เขียนไว้ในกระมวลตอนนี้ก็ถ้าใครจับฉลากถูกสลากตายแล้วจะมีนั่นก็ชีอว่าเชีวได้เรจะจากคนนั้น เป็นคำมาริทฐานของบุคคลอะไรเพราะเรื right, ่อว er. <inaudible> ่าคัญญาของท่านนายเรือเป็นหญิงสาวน่ารักตัวเด็ดหญิงหญิวัยรุ่นจัดฉลาดทั้งสามวาระก็ถูกฉลาดในนั้นทุกครั้งตอรกเมื่ที่ไปในเรือเลยดูหน้านายเรือเพื่อจะตรารู้ว่านายจะว่ายังไงกันคัญญาของท่านเห็นจะเป็นคนใจดีเป็นเลยทนแนกท่านนายเรือ จึงกล่าวว่าพระเจ้ามันอาจจะให้มาอาชนชิบหายได้นี้ก็หมายความว่าเมื่อเขาอาเรยแบบพัญญาของท่าเนี่ยเป็นคนกระมายเมินเนาะการจับสลากก็ไม่มีอคตติการจับก็ไม่ได้เลกให้จับทีหลังตารทำาันดเรียกจับพัญญาหรือไม่เร้องจับก่อนเพ่าะเ่ว่าจะลังก็จับตัวกันหลาวใบที่กรจายเงินจะดี ท่านใา้เรือทั้งหลายยิงไป้สานายใหทำยังไงกันแน่นายเจ้เจ้าท่าก็เกรงว่าเจ้านายจะเกิดอาจจะเก้ดอะไรเลยเกรงว่าทรายจะกุ่มเฟือยยั่งหงสเสานั้นว่านี่จะทำยังไงเจ้าหลักนายท่านก็ดีท่านว่าชีวิตคนมากจึงควรรักพันยาของท่านเพนาะเมื่าว่าเราไม่ต้องการให้คนอื่นจิดหายคนเป็นนเนนมากชัมเหีอยเเราคนเดียว เพอจะไมเรือไม่มากไปกว่านั้นเราไม่ต้องการให้บุคคลนี้ทั้งหลายเรานี้ต้องแยกยับไปด้วยเะนั้นเพื่อประโยชน์กันางนี้พวกท่านจงทิ้งเขาในน้ำเปิดทหมายคือว่าถ้าเขาจะรักเมียเพื่อประโยชน์กันนางก็ปล่อยคนอื่นตายแต่ถ้ารักคนมากกว่าก็ต้องปล่อยเมียตายท่านบอกท่านตบอกว่าเราจะเดาไม่คนอื่นที่ขายเราได้เพื่อประโยชน์กันนางคนเดียว เรื่หลงคนเขมาหลายหลา่อนั้นเขาจับโยนลงไปในน้ำนางน,นั้นเม้เนาไม์จ,จับลงทิ้งน้ำที่อราตอมรณะไทยแล้วขอความช่วยเหลือแล้วขอความเมตาตาเราไรรยินเสียงเรื่องนั้นจริงล่าว,ว่ามรณะักก็เรียออะไรได้อาภรณ์ของนางนั้น หากเราพอใจในคือการที่หายเรจะเกิดจากคนละหลายจากเราซึ่งคนละหลายมีชีวิตที่ยิ่งเจริญชีวิตมากกว่าเธอเธอคนเดียวเก่งเซ่ชนะชีวิตก็ประโยชน์ส่วนใหญ่แต่นี่สำคัญเพราะมันหมายเรียนมันใจเด็ดเดี่ยวไม่มีความสามไม่มีความสูตรเพราะมันยากน่ารักเพราะมันเป็นทีวว่าพวกท่านจงเพื่อนทุกคนทั้งหมด ถ้ามานร่วงผ้าเก่าพื้นหนือยแล้วจุดึงเปนนานนั้นก็ไมนรู้ว่าใชาเ้เจ้าจ้งนามเขา,ากข็องปล่อยพระบรรดาคนัหลายเพื่อเครื่องบัตรคนนางที่นนทำงานสหดสดรัเพื่อพรบรรดามาเรอเกาต้องแต่งตัวสวยมากถ้ามีคนมากถ้าเจ้าถ้าเจ้ตบอไปว่าถ้าเรจ้ากันไม่จะไม่ลองโดนานางไม่จนมันว่าในเรอเองเอขาใจอ่อนเหมือนกัน ตัวึุณมองดูเธอใจเย็นอาจจะอยากยังไม่ไม่จับเธอหรอกคือหน้าตัวขวานจริงคนเราไม่ได้กันดีๆเดี่ยวถ้าเราจับเป็นโยนนะทีงน้่าห้ถึงขวานตายก็ต้องคิดแต่ว่ามีเขาก็มีน้ำใจเด็ดเดี่ยวเห็นประโยชน์ส่วนใหญ่มากกว่าประโยชน์ส่วนน้อยที่จะพึ่งรักษาคนยาวตัวคนเดียวแต่คนอื่นจะต้องตายนี่เขาไม่ทำเป็นน้ำใจแบบนี้ น่าจะหามาเป็นผู้น,นำประเทศผู้นำจังหวัดผู้นำหมู่บ้านผู้นำตำบลถ้าพกเราดูคนแบบนี้ก็ก็เทศชาติจะมีความสุขแต่พระเจ้าอย่างนี้ว่าพระเจ้าจะไม่ดูนานน,น,ายยนันคนลอยู่ลหนือกท่าแสนนาได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเอากระออมหลายความตาิที่ใส่น้ำไส่หนำเสต็มแล้วก็ปลุกายตอนไส่หนำแล้วก็ ตั้ลายใสนตินกวัดีกคอับยังมาลงไปเสียามแหาสมุทรถ้าไม่เห็นว่าพระเจ้าจะไดไม่จะได้ไม่เห็นเขาประตาที่ท่านรายงานขอความช่วยเหลือก็เคยเอาไว้ใจย่อ่อนมันไามันไม่ทำไหลเหล่านั้นก็เลยจะทำตามนั้นเล้วเวลานั้ำตาจะรับตาเราเต่าก็ลงกินนางนั้นที่ตกเ็นน้ำเวลานี้เขาคงจะเป็นเหยื่อเขาเยอะหลานทุกคน เรืองเมื่อเรื่องทั้งหลายเรื่องฟังเรื่องนั้นแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เขาเป็นอะไรอัศจรรย์ที่คนเรากับพมิคุ้มกันทุกคนเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ความจริงพันญาทั้งหลายก็อยู่ดีๆไม่ได้ทาความผิดบริบาีปฏิบัติชอบทุกอย่างตาหน้าที่ทุกคนงานที่ดีตาหน้าที่ของแม่แม่บ้านแต่ถ้าอยู่ๆเขาก็หาว่าเธอเป็นนางสาริกินีเจ้าเมืรอยามนี้มันก็แปลกมันก็ดันกระยิบ เอาสลากขึ้นมาได้สลักนั้นก็มีความหมายว่าคนที่ไม่ดีท่านนั้นจะต้องเป็นผู้ถือขลาดดีแต่เราเองแยกมารีเทว่าจากบ้านเร่อางข้งถ้าจะคิดว่าคนอื่นใจร้ายมันก็ไม่ถูกถ้าเราคิดว่าคนอื่นใจดีที่จะนำตามถูกตามควรก็บางเอื้อมมันเป็นแค่กรรมไปจากถูอฉลาดตทองเทาไมล้วก็ไม่ควรแล้วกัน แเอาจ้ทําก็จะขนหล่ยชาเรือนั้นจะผิดารณยถูกนาจะเป็นคนตกันมีชีวิตกัไม่ได้แ่เมา่อยล่ท้าเรื่องนี้มารู้ไม่ได้นอกจะกออคนหล่านีจะอันตรายเพระเม่อสาสันดาสมาแพ้ก็เปนเช้าแลวไม่มีใครรู้แาะนั้นเรละพวกเราถ้าออคนเหล่านี้จะโผล่ไม่ได้ถ้าเาอาจจะถุนท่าน Heck, una, ais, า os, prayed, ไม่ได้เพรอะคนเหล่านี้จะโผมีไระไา นี่ก็มันน่า้นใจทีเแลยวต่ก็หาความคิดไม่ได้นี่นาย่นเนี่นโสดเดียวกันทั้งกล่าวว่าที่สุดเจ็ดที่โชคเนย่งาเนนอ้เจ็ดโชคกขาจะแล้วมาสองเทกไม่บอกกานวนแตะเราว่าที่สุดเจ็ดเวยมันจามันเก็ดรูปจากบัจจันทลทั้งหมด พื่เราต้องการจะไปตอง,งเด็จะสมัครปุโรจาำว้าปาะ้าจาาันทร์ถมาชั่งว่าวันเทศชยงไหแดอยู่ในตากตอนน,นทาง้ากยวางเี้ท่านจะทำอาไรแล้งเ้าไปนั่งที่พักที่นี่ถามว่าที่พักมีไหมครับต่วเครื่อจอดไม่ทานไม่ไม่ับนองว่าต้องมีท่านอย่างหนึ่มงมีเตียงอเก็เตียงพอดี พระท่านมาก็มาจิตองแค่กับคนเขาคอยตั้งท่าคอยก็ไว้มม่สนอะารแลวนั่งเรีนเห็นท่านนั้นแล้วแล้วก็เข้าใปธรรมนอนบนเตียงัลนแล้วก็กลางกลางคืนทเหินท่าเรียนเยอะอะไรเยอะเรียนเยอะแหลมเรียนใหญ่ก็ึ้น่งเรามาติดประตูทำไมน่าวกมีสุขสงฆ์ที่ของจริงเรียเปล่าวา พวอเราให้ท่านนี้ถึงแก่ที่สุดเพื่อทุกขุกายไม้ใว่มาเราให้พระที่เดินทางมาในเดอนที่นี้เพราะว่าจะทำนห้การใหว่นี้มันบาทประตูสละพวกเราจะนำท่านถึงไม่ออกสพากันทีไม่พากันจะชุบชุบชาวบ้านดัางพระดั่งทีสุสมันเนทั้งหมดบัาง จากบ้านรวทั้งหมดในคันเจ็ดตำบลด้วยกันแล้วก็เห็นมันใหญ่มากใช้ความพยายามอยู่เพื่อจะให้มันออกไอ้รินนั่นมันก็ยังไม่ยอมจะออกอิรินก้อนใหญ่จะทำยังไงยังไงมันก็ไม่จะเลื่อนที่ออกมาได้ทใช้ความเจ็ดตำบลแม้เราจีไปสืบไปอยู่ใครไหนแต่เราไปสืบสืบอะไรทั้งหลายวันนั้นที่อยู่ข้างในก็พยายามเหมือนกัน พยายามที่จะสั่งกินให้ออกให้คนออกไปแต่ก็ไม่อาจแ้บินมันหลายหลายมันขย่มออกไปได้ตลอดเวลาจิดมันแต่มันยากาทั้งหลายหลานั้นต้องถูกขังอยู่จิดมันชาวบ้านจะตะบันพระเหนื่อยเนินเหืยแล้วก็พระใครมาเจดองดันกันไปดังกันมาดันที่ออกจินมันไม่ยอมออก เป็นรอบละทั้งหมดท่างในอดเจ็ดวันละคั้งรอบก,ก็จะบ้านก็ทำงานครบเจ็ดวันบรราดาพระเขาเลกกะทั้งหลายที่มาเหล่านั้นก็เกิดความหิวขาดเท้าตลอดเจ็ดวันทการไมลีบริโภคอาหารเจ็ดวันก็ต้องคิดในในในยิ่งได้สวยความทุกข์โกรธนา็มีความทุกข์หนักอาสาบลีเป็นักษาอาจจะสั่งยากเป็นมันว่าในวันที่เจ็ดถึงก็ขึ้นออกไปเอง อย่างเปิดประหลัดไม่มีใครก็ดันเวลาดันหินไม่ไปเวลาเ็าใช้เขเจ็บกันแล้วไม่มีใครก็หลักเขาดันหินไปเองมันได้พวกที้สุดหลายที่อยู่น้นออกมาแล้วต่างคน่างคิดว่านี่มันเป็นบาปของพวกเรานะไอ้บาปกระเุดนี้นมันปลาเก็บทิ้นได้ยังไงในชาตินี้ทำใหญ่เราก็ไม่ทําอะไร เมื่ออยู่กับพ่อกับแม่อยู่ปีดามันดาก็มีความรักเคารพบ,บิดามันดาทุกอย่างจะมีการดือ้อการดั้มดั่งก็เล็กเล็กน,น้อยพอสมควรแต่ทำไมเราจึิงต้องมารับบาปจำขนาดปิดฆ่าอยู่ทั้งเจ็ดวันพอเฉยๆก็ไม่เป็นไรอ่ะต้องออกเรองดันหินด้วยหินแล้ก็ไม่ใส่ <c oughs> เพราะชกจนแล้วไม่มีใครไปทำอะไรกับหินรักคนนอกคนนอกก็คิดว่า พระเจ็ดรงค์นัตายแต้นเยหมดกำลังใจที่จะทำอะไรเขาก็ไม่ทำกันเพราะในทาน่นเออาเจ็ดงนั้งทั้งหมดแรงที่จะดันหินเจ้าหินมันก็เปิดไปไม่ได้ขึ้นไปเอง,ท,งท่านกล้าท่านคิดว่านี่พวกเราบาปหนักแต่ําบ้าพนี้น่นจาจะโอ้ถ้าไม่ต่อมา,มาจากกะก็ได้ใจจะแล้วไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ถ้ากวาเราได้เข้าไปเฝ้าโอ้ถาไม่ติใรใจใตรจะต้องคนถานเรื่องนี้ให้ทราบ ให้พระสัตย์บรรดาเจ้าพิธก่อนเมื่อบรรดาพระทัง้งหลายเหล่านั้นอกอกวัแล้วก็เดินทางต่อไปบรรดาผู้พิศทั้งหลายเหล่านั้นเวลามาถึงสนามเขาองสมดเด็จพระพุทธเจ้าก็มาบรรจบกันกับผิ้ศักดิพวาากก่อนในระหว่างทางหมายความมาก่อนจะถึงเดินมารวมกันได้เองอย่าง,างไม่มีาการนัดหมาย ก็เลยร่วมกันเป็นคณะเดียวทั้งข้ามเข้าองค์ผมไม่เคยใจหายแต่วางนาคมนี่เป็นคนคนข้างหนึ่งแล้วจึงมีกตสถกถามมาลีก็ว้าไเลยครับแม้ขณะนั้นองค์ามจะพระย์จิตรรมาทรงกระทำพุทธประค์ฐานท่าทางายใสแล้วบรรดาที่เกิหลายเหล่านั้นนี่ถกถามเหตุที่ตนเห็นมา ถ้าเป็นตนไมกมาแล้วตามมนดับห so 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 ัายคายพระสองฝูรเลานเหตุของกาเหตุของหญิงเมียนเรือบรรดาพระทกหลังก็ทานเหตุที่ตนจะต้องอดข้าวที่เจ็ดมันใช้หินเจ้ากรรมมาทำเหตุจากนั้นองค์สมเด็จพระบรมนาถบพิตรองค์นี้ทรงพยายารกับบรรดาบิสุ้งหลาพว่าที่ตุยดูการบิสุ้งหลย าการนั้นสวยจำที่ตนทำแล้วนั่นแหละโดยแท้เม่อมา้กาวว่าตาที่ดินมันอากาศที่ต้องตายเพ่อเอคอเขาเส,สวนเสวีสนทุกมีไฟทุกชนแล้วจะถูกไฟไหมถ้า,าสมัยจำที่ตนทำมาแล้วในชาติก่อนหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจมืนวรจนท่มีพระพุทธดจ้าตัดว่าแม่ดีประากัน มีชาวนาผู้หนึ่ง,งาาในจงหพาราเสีเขาเลียาไก่เป็ดโคเขาเวีองเขาสมับขึ้นมาสมับทางานในตัวหนึ่งแต่เนื้อวัวตัวนี้มันก็แปลกมันเป็นวัวดื้อวัดว,ว,ด,วด้านไม่สามารถจะฝึิตได้เพราะว่าเขาเ,เดินได้เน,น้อยเ่งแล้มนันนอนเสียให้มันทำงาน,านาเอาไถมาเอาน่าเกลี่น แล้อมันไปได้ดอนหนึ่งมันก็นอนแ้้เจอเขาเขาจทุบเขาจะตีเขาจะไล่มันลุกเดินไปมันก็เดินไปได้ดอยหน่งแล้วมันก็นอนมันนอนลุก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 ลุนนอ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 นแบบนี้มันนันแับนี้แบบนี้เสมอไมือย่างเดียชาวนาเขาโกรธไม่ดูยามจะฝึกแล้สุขละมันก็พยายามปฏิบัติธารมชาวนาคนนั้นก็โกรธ เอ็เบอกเขจะหัว,ว่ามีแล้วจะหัวตัวตืวต้อบับน,นี้จะมา,สานสลายที่ตรงน,นี้แล้วจะมาทำลายต่อไปคือว่าไม่จงลบจากที่นี่แล้วฉะนั้นเขาที่ได้นำเาขาจริงได้นำท่นนนนนนอนเตือนบ้างกางบ้างเข้ามาทัคอในข้อยอย่งนี้เอกลางเข้ามาทำเป็นสเสวียนเหมือนกันพันอคอคนนั้น ด้วยฟางแล้วก็จบไฟก่อน,นที่จะจบดไฟด้วยฟางออก็ปืนลเล็กัพต้องเป็นตัวโคก่อนแล้วเอ,อาฟางคมใหญ่มาปูโอโคแล้วก็ทัพปฏิโคแล้วก็จดไปจบไฟแล้วก็ลุกโชนขึ้นคนนอ้อโค,คตัวนั้นถึงจะความตายเองเมละไม่มีใครไปตามแทนมันธรรมดาที่สุดเหื่อนั้นก็ทราบว่าจำที่ตาตัวนั้น คุณต้งกระทำเพราะเองคุจะรู้ไม่ใเจ้ารจากว่าที่สุงหลายกรรมอันเป็นบาสนั้นทางตาตัวนั้นทำแล้วเ่ยพลังเคื่อสมัยเพื่อเกิดจริคนขาโค่ตัวเขาเองก็ไม่อยู่ในนรกสิงการนานพบาทของกรรมอันเป็นบาตมันเกิดขึ้นแล้วมาทำเมฆทางตาจิตสร้างไม่พมาเผ้โค้งสร้งเดียว แต่เขาแต่เจอเป็นชาติเจ็ดครั้งแล้วก็ถูกเผาแบบนี้โดยไม่มีเจตนาของใครทั้งสทั้งคั้งที่เก็บทั้งท็ดคั้งด้วยกันแล้วก็ตายอากาดแบบนี้เหมือนนกัด้วยผลของกรรมที่ปรากฏในชาติก่อนการนำเอากรรมทั้งหลายเหล่านี้มาสแสดงสัมบัญดาท่านพระบรมริพัตรได้รับฟังเจ้าตัวเวลานี้มีคนส่วนใหญ่คนมาฟังไปฟังว่าชาตินี้ทำความดีเสีย แต่ทำไมจึงเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ที่มีทุกข์หลายตัวการเข้ามาเบียดเบียนอาจว่าท่านฟังเรื่องนี้แล้วก็ตัวคนที่ทุกตัวของท่านเพื่อความสำคัญนีสร้างการจะร้อนให้เกิดขึ้นอาจจะเป็นผลเท่ากันคล้ายๆกับท่านถามนิแกล่าวมาแล้วนี้ก็ได้สำหรับเรื่องนี้เมื่อวันนี้มองดูเวลาหมดแล้วก็ต้องขอยุติเรื่องราวของเรรมของคนสามคนวันนี้ก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์โพนตุจงมีในบรรดาตนผู้ตื่นายชนิดแต่ชนทุกพันสวัสดี